Automatic Update อัปเดตระบบโดยอัตโนมัติ เพื่อให้เซิร์ฟเวอร์ของเราปลอดภัย เราจึงควรอัปเดตอย่างสม่ำเสมอ อย่างไรก็ดี เราสามารถสั่งให้เซิร์ฟเวอร์ของเราอัปเดตโดยอัตโนมัติได้ เราสามารถใช้โปรแกรม Aptitude เพื่อเป็นเครื่องมือช่วยในการสั่งให้ระบบของเราอัปเดตโดยอัตโนมัติได้ โดยเราสามารถติดตั้ง Aptitude ได้ผ่านคำสั่ง apt-get install เมื่อเรามีโปรแกรม Aptitude แล้ว ให้พิมพ์คำสั่ง sudo nano slash etc slash cron weekly slash apt security update จากนั้นโปรแกรมแก้ไขข้อความจะถูกเปิดขึ้นมา ให้พิมพ์คำสั่งตามนี้ลงไป โดยไฟล์นี้จะเป็นสคริปต์ที่ใช้อัปเดตระบบ พร้อมกับจะเขียนข้อมูลการอัปเดต บันทึกลงใน log file เพื่อให้เราสามารถดูข้อมูลย้อนหลังได้ เมื่อเขียนสคริปต์เสร็จแล้ว ให้บันทึกไฟล์และออก จากนั้นให้แก้ไขไฟล์ เพื่อให้สามารถรันเป็นโปรแกรมได้ ด้วยการพิมพ์คำสั่ง sudo chmod บวก x slash etc slash cron weekly slash apt security update สคริปต์นี้จะทำงานเองโดยอัตโนมัติที่สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เราสามารถทดสอบการทำงานของสคริปต์นี้ได้ ด้วยการพิมพ์คำสั่ง sudo slash etc slash cron weekly slash apt security update จากนั้นเราให้สคริปต์ทำงานจนเสร็จ เราสามารถตรวจสอบการทำงานของสคริปต์นี้ได้ ด้วยการดู log file ที่ slash var slash log slash apt security update.